ทางด้านของกรมทหารพรานที่ สิบสาม จัดพิธีรับส่งหน้าที่ผู้บังคับการกรมทหารพรานที่ สิบสาม ขึ้นอย่างสมเกียรติ โดยมีผู้บังคับการคนเก่าครับไปดำรงตำแหน่งเป็นรองผู้บังคับการกรมสนับสนุนกองพลทหารราบที่ เก้า ส่วนผู้บังคับการคนใหม่นะครับก็ย้ายมาจากมทบที่ สิบเก้า ครับ ที่กรมทหารพรานที่ สิบสาม บ้านดงยางตำบลเมืองไผ่ อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วครับ เจ้าหน้าที่ทหารพรานในสังกัดกรมทหารพรานที่ สิบสาม ครับ มีการจัดพิธีรับส่งหน้าที่ผู้บังคับการกรมทหารพรานขึ้นอย่างพร้อมเพรียงกันครับ โดยพันเอกรณรงค์เสงมีผู้บังคับกรมทหารพรานที่ สิบสาม คนเก่านะครับ ก็ย้ายไปดำรงตำแหน่งเป็นรองผู้บังคับการกรมสนับสนุนกองพลทหารราบที่ เก้า ส่วนพันเอกอนุพงษ์มูลบรรจบคนใหม่ครับ ย้ายมาจากตำแหน่งรองเสนาธิการมณฑลทหารบกที่ สิบเก้า จังหวัดสระแก้ว ซึ่งพิธีส่งมอบหน้าที่ดังกล่าวครับ สืบเนื่องจากวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ ผู้บัญชาการทหารบกครับ มีคำสั่งลำดับที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด พันเอกรณรงค์เสงมี ผู้บังคับการกรมทหารพรานที่ สิบสาม ไปดำรงตำแหน่งเป็นรองผู้บังคับการกรมสนับสนุนกองพลทหารราบที่ เก้า และลำดับที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง พันเอกอนุพงษ์มูลบรรจบ รองเสนาธิการมณฑลทหารบกที่ สิบเก้า ให้ไปดำรงตำแหน่งเป็นผู้บังคับการกรมทหารพรานที่ สิบสาม ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ซึ่งในพิธีครับก็มีการจัดพิธีรับส่งหน้าที่ผู้บังคับการกรมทหารพรานที่ สิบสาม อย่างพร้อมเพรียงแล้วก็ราบรื่นทุกขั้นตอนท่ามกลางบรรยากาศอย่างอบอุ่นแบบทหารพรานครับ